ตอนนี้เกิดเหตุรถเก๋งตกทางครับ โอ้โหดู เนี่ยช่วยเหลือกันนะปะนี้
ไปลั่งใช่ไหม อ่ะดูไปลั่งใช่ไหม
ครับน่าจะดึงไปแล้วโน่นรถใต้มาแล้ว
เดี๋ยวบอกคนว่าเนี่ย
เอาช่วยกันนะฮีโร่มาช่วยแล้ว มาเลยพี่ โอ้โหเลยลงไปแล้ว แรงแล้ว ได้ไหมบีรัก มันตกตามบีรอบรถเองวะ
มันหนักกับแบบนี้เลยกู คือกูเนี่ย รู้ทุกวันนี้มันจะกล่าวไปกินอย่างนี้บ้านเลย
โอ้โห มันลอยไปเลย ตายตองเรียบร้อยเลย
เจ้าหล่ะตัดเปิดได้เลยนะ ตัดจะต้องนอนมา
รถไฟลากดีกว่าถ้างั้น
มันโอ้มันหลับไปแล้ว แต่ว่ามันยังประกันตัวประกันใช่ไหมหัวมันมันหมุนเนี่ยมันเกี่ยวเออหลับ
เออ
ได้เดี๋ยวประกันว่าประกัน
มันแต่ว่ายัง
ยากกว่า
ครับมันตึงมัน โบราณมันต้องตรงกูนี่ก็ไป
ต้องให้รถยกมาไม่ได้หรอก ออกกันออกกันบีออกกัน
กี่กี่รถแล้วต้นเป็น
ไม่แน่ใจพวกหมาตึ้งหมาตึ้งนี่ ว่ามันเลยเอ้ยเราตกตังเลยอ๋อมาดูดิว่าตกกันไหน <laughs> ไป เย็ดลงเย็ดไป ผ่านเลยลงเย็ดผ่านไปเลยลงเย็ดผ่านไปเลย ต้องใช้รถยากไม่ได้หรอกเนี่ยรถหกล้อมันลากถ้ามันจะขูดนะเพราะว่ามันขูดไปแล้วข้างล่างเนี่ยไอ้ใต้ท้องอ่ะ ลงนั้นจะ ใคร ตามดิ <laughs> เนี่ย ถนนเส้นขี้แคบจริงครับทุกคน นี่ดู เพราะว่าหกล้อตอนแรกเราเราพวกเราจะช่วยนะแต่ว่า มันรถมันยังใหม่ทุกคนมันก็เลยเสียดายก็เลยว่า โทรประกันดีกว่าทุกคนก็เลยเนี่ยให้น้องก็โทรประกันก่อนนะตอนนี้ อ่าโหแคบจริงครับเส้นนี้ โห แค่รถบรรทุกพวกเราเนี่ยก็วิ่งเต็มถนนแล้ว อืม อ่ะตอนนี้ก็กลับมาที่เดิมแล้ว ไม่รู้ว่าทีมงานของเราเราลากไม่ได้หรอกเพราะว่า มันรถยังใหม่อ่ะเสียดายก็เลยไม่กล้าลาก อ้าวเรียบร้อยหลวงนั้น
ไม่เล่ไม่เงี้ยวอย่ามาดิ ไม่ได้ไม่ได้แค่น้อย ไม่หอกระบาลเนี่ยวะ ไม่รู้กันเอา
เด็กเลยนี่ลงนั้น เด็กเลยนี่
เออไอไอเด็กนี่ในปุ่มครับถึงครับมันใหญ่รู้เรื่องไหม
เด็ก รุ่นเดียวกับผมมาไม่รู้หน้าตาจิบกาวจิบกาวมาไว้
ไม่รู้รถมึงนะมึงรถเดิน
อ่ะรุ่นเดียวกับผมกับรุ่นผมเลย
รถนี้ไม่เกินห้าเดือน
เออผมก็ว่าอยู่ ว่าตอนได้ยังรถใต้เหลาเออไม่ได้เลย
หลังไม่ได้มัน
ไม่ได้ไม่ได้รถมันอย่างนั้นมันอย่างไม่
หลัง
เออมันมันมันตายตองแล้วตีไหมเมื่อกี้
เออ
คือคือลงเยอะใช่ไหม
ว่าเป็นว่าล้มจมใจลาวเลยเดี๋ยวเจ๊
กูว่าลบรถกูสู้ แต่เรียกลบรถกระบะ
กูตกใจมันก็ต้องจอดอยู่ ผมว่ามันเสียหรอก
อ้าว ได้ลงนั่น โอ้เอาไปไหนเรื่อยอะ เฮ้ยถอยจ้ะ
ตีหลานเลย
พวกเราเราล่องแกไปไหนแล้วลงนั่น ตัวแต่เราแกโจแม็กก็แล้วไม่ต้องใช้หรอก
ลงแตก
เอา
ลงแตกก่อน
อ๋อ ไอ้ยะเจ็บนักเหรอคันนี้ ไม่ ไอ้ยะไปไปช่วยไปไปช่วย ไม่ช่วยเด็กมั้งอะ ไม่ช่วยเด็กมั้ง เออตอมตอมมิดตอมตอมมิด ตอมตอมตะกิด
ต้มไหนร้อย
เฮ้ย หลายการนั่นลงนั่นลงนั่น ตอมตอมลงนั่นตอมตอม ตอมตอม
รถกระบะรถกระบะไม่เปิดบนนะ
เนอไอเอ็นเอ็นดูแล้ว
แต่เล่นรถกระบะ
ชิปกาวไม่ว่ารุ่นเดียวกับผมจ้ะ เลยหน้าตาเมื่อน่าจะเด็กชิปกาววันเด็กกาวหมาอะไรไม่ไม่เต็มปีนึงเลย
ด้วยมา
เออเด็กทอมอีเลยเออ
ต้มมาด้วย
เออ
ไปเจอไหมที่ไหน
ฉัน ฉันตีนะเรื่องนั้นฉันตีนะ <laughs> อี อ่ะโอ้โห อืม <laughs> นี่โจแม็กแล้วโจแม็กแล้ว ไม่ต้องใช้ล็อกฝากรอบลงนั่นโจแม็กเลย ไม่โจแม็กไปเลย เอามันนานนะเนาะ แม่อยากอยากช่วยนะ นานใช่ไหมเออลงนั่นนะ ประกันประกันนี่หวะ